เอาละครับนิ่งแล้วเรือดีจากสอปะปะ
ออกมาแล้
เอาละเว้ยศึกแห่งสายเลือดศึกแห่งศักดิ์ศรีสปปลาวด้วยกันทั้งสองลำแต่ว่าลำหนึ่งลำหนึ่งล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในน้ำไก่ทองอนุวัฒน์สามเป็นเรือทหารเรือทหารแฝงบริคำใสในน้ำไก่ทองไก่ทองอนุวัฒน์สามล่องน้ำแดงไล่บนไล่บีไล่ขยี้เทพสอนไซเทพสอนไซบ้านอนุสรณ์ไซเรือลำนี้ก็ไม่ธรรมดาเรือลำนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าต่างคนต่างมาต่างคนต่างมาต่างคนต่างศึกต่างสายต่างคนต่างศึกต่างสายต่างค่ายต่างค่ายไล่กันมาไล่กันมาบีกันมาดูสิว่าดูสิว่าทหารทหารจะเชือดผบทบผู้เอาไทยบ้านได้หรือไม่ได
ว ดูที่ว่าทหารจะเชื่อประชาชนหรือประชาชนจะเชื่อทหารต้องติดตามติดตามตามติดดูกันตอนต่อไปสปปลาวสปปลาวบ้านอนุสรณ์ไซบ้านอนุสรณ์ไซใส่กับสปปลาวเอาละครับทหารทหารเจอประชาชนใครจะเคารพใครไม่รู้แต่แน่ๆแน่นอนแต่ที่แน่ๆแน่นอนไก่ทองไก่ทองทหารเหมือนเหลื่อมล้ำตามมาเหมือนเหลื่อมล้ำตามมาตามทันหรือไม่ทันไม่รู้ดูตอนต่อไปเทพสอนไซเทพสอนไซ
้
เทพสอนไซไล่คนไล่คนไปพายคนไปพายระยะกลางสนามสอนชัยหนีมาแล้
ไม่แน่ไม่นอนไม่แน่ไม่นอนแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติดูสิว่าในเมื่อเทพสอนไซเขาถึงบอกว่าอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนในเรื่องไอ้เรื่องเรือยาวมวยไทยไก่เดือยได้พลิกไปพลิกมาเหมือนกล้วยปิ้งครับมีความแน่นอนไม่มีความแน่นอนเอาแล้วครับดูสิว่าเทพสอนไซเทพสอนไซเทพสอนไซมันได้ร่องน้ำน้ำเงินล่างฝั่งสปปลาวในขณะนี้ส่วนไก่ทองอนุวัฒน์ฟาร์มไล่ตามแล้วครับไล่ตามแล้วครับดูสิว่าระยะสุดท้ายไก่ทองยังไล่บี้ขยี้ขึ้นมาอยู่ดูสิว่าดูสิว่าระยะสุดท้ายตอนนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายสองร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายเทพสอนไซยังได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางชื่อว่าไก่ทอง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 จะตามทันไม่ทันเรือดีจากปากสันกุลาปากสันอันตรายซะแล้ว
ว
สองร้อยเมตรสุดท้ายเอาแล้วเว้ยอันตรายครับอันตรายเมื่อไก่ทองเมื่อไก่ทองอยู่ร่องน้ำอยู่ร่องน้ำแดงไล่บนไล่พี่ไล่ขยี้ไล่ขยี้เหลือสปลาวด้วยกันทั้งคู่ต่างคนต่างสัตว์ต่างคนต่างบนต่างกันบนมาอาด้วยสอนชัยไก่ทองสอนชัย
สอนใจ
ไก่ทอง
สอนชัย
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 ไก่ทอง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 
สอนชัย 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 เข้าเส้นชัย
เส้นชัย โอ้ย
เดี๋ยวใจเย็น
โอ้ย โอ้ยใจสิขาดนะเว้ย
ครับ กรรมการตัดสินเรือที่ชนะครับอยู่ร่องน้ำ แดง ไก่ทองอนุวัฒน์ฟาร์มเป็นเรือชนะ ไก่ทองอนุวัฒน์ฟาร์มเป็นเรือชนะครับพี่น้อง